สวัสดีครับ ผมบอลนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะครับผมว่า สมมุติว่าจำลองเหตุการณ์แล้วกันว่า ถ้าเรามีงบสักก้อนหนึ่งที่พอจะซื้อรถในราคา 1 ล้านบาทขึ้นไป และจะต้องเป็นรถ PPV 7 ที่นั่งด้วย ควรจะเลือกรุ่นไหนดีแบบไหนดีสำหรับรถ Ford Everest ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะพามาแนะนำด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไป บอกชื่อนะครับผมว่ารุ่นไหนยังไงบ้างเดี๋ยวผมให้พี่ๆดูหน้าตาตัวรถก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะ นี่ มีทั้งสีดำแล้วก็สีแดงโซเรสนะครับผมให้ลองดูก่อนนะครับว่าคันไหนคือรุ่นอะไรบ้างนะฮะ <laughs> แยกแทบไม่ออกเลยใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับ ด้วยความที่ Ford Everest ของเราณปัจจุบันปี 2025 นะครับพี่ๆ ต้องบอกเลยว่าหน้าตาของเขาเนี่ยดูคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นราคาล้านสามจนไปถึงตัวราคา2ล้าน3ซึ่งเป็นตัวท็อป V6 หน้าตาก็จะเหมือนกันนะครับพี่ๆ สิ่งที่มันแตกต่างกันจริงๆ ก็คือจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องยนต์เกียร์เท่านั้นเอง แต่โจทย์วันนี้ก็คือเราถ้าเกิดมีงบอยู่ก้อนหนึ่งที่พอจะซื้อรถราคา 1 ล้านบาทขึ้นไปได้ ควรจะต้องเลือกแบบประมาณไหนดี เฉลยสำหรับตัวคันทางด้านซ้ายสีดำคันนี้นะครับผมจะเป็นตัวรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจ B นะครับตัวนี้เนี่ยจะราคา 1,585,000เนาะตีไปว่าประมาณล้านหกแล้วกัน จะได้จำง่ายๆ ส่วนฝั่งขวาที่เป็นสีแดงคันนี้นะครับคือตัวไทเทเนียมขับ 4 นะครับผมตัวนี้เนี่ย ตีกลมๆ ราคาล้านเก้านะครับพี่ๆ ซึ่งราคาที่มันห่างอยู่ประมาณสัก 300,000เนาะ ล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้า300,000โดยประมาณนะครับผมสิ่งที่มันแตกต่างเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว 1 ละ ตัวขับ 4 ก็คือจะมีพละกำลังเครื่องยนต์ที่เหนือกว่าครับผมก็คือ 210 แรงม้า ตัวสปอร์ตก็จะมีพละกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 170 แรงม้าเนาะอ่ะสองเลยตัวไทเทเนียมขับ 4 เนี่ยจะได้เทอร์โบคู่นะครับผมแต่ว่าตัวสปอร์ตก็จะเป็นเทอร์โบเดี่ยว 3 เลยตัวนี้เนี่ยก็คือจะได้พวกฟังก์ชัน อย่างเช่นแบบซันรูฟเบาะแถวที่ 3 สามารถปรับแบบไฟฟ้าได้ แต่ว่าตัวนี้ถ้าเป็นตัวสปอร์ตตัวนี้จะไม่มีเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดเราจะเลือกรถที่ในราคาที่มันไม่ได้สูงมากจนเกินไป ฟังก์ชัน ใกล้เคียงกับตัวท็อป ถ้าเป็นผมนะ ผมจะแนะนำเป็นตัวรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจ B ครับผม ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยสมเหตุสมผลนะ ราคาล้านห้าปลายๆนะครับพี่ๆ แต่ว่าเราได้ฟังก์ชันเนี่ยเทียบเท่ากับตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผม ระบบ ROM นะครับผม Disc Brake 4 ล้อนะครับผม ฟังก์ชันการใช้งาน 80%นะครับผม มีเทียบเท่ากับตัวท็อปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีงบประมาณถึงกับงบราคาล้านเก้าผมก็แนะนำตัวนี้ครับผมคือตัวขับ 4 นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันและความสามารถของ 2 รุ่นนี้จะแตกต่างกันไปนะพี่ๆนะ ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับว่า ตัว Sport Package B เนี่ยจะเหมาะกับ User ที่มีงบประมาณระดับหนึ่งนะครับผมที่ไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับผมและอยากจะได้ฟังก์ชันที่จัดเต็มนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครมีงบประมาณที่ไม่จำกัดตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะสม นอกเหนือจากฟังก์ชันการใช้งานต่างๆแล้วนะครับผมสิ่งที่สำคัญเลยสำหรับรถ Ford ณปัจจุบันเลยก็หนีไม่พ้นในเรื่องของพวกชุดอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับผมคือต้องบอกงี้ครับว่า Ford ณปัจจุบันนะครับผมตีไปประมาณ 90% เลย ลูกค้า Ford เนี่ยส่วนมากจะแต่งออกจากศูนย์นะครับแทบจะไม่มีแบบเดิมๆเลย อย่างน้อยๆก็ต้องมีเป็นพวกชุดแต่งรอบคันมีกระจังหน้าอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าพี่ๆลองดู2คันนี้สิครับเห็นไหม แทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับผมต่างแค่กระจังหน้าเท่านั้นเอง แล้วก็ส่วนในเรื่องของตัวปัจจัยสำคัญเลยที่ผมจะเปลี่ยนเป็นอย่างที่2นะคือจะเป็นในเรื่องของตัว ล้อแม็กแล้วก็ยางนะครับผมทำไมมันถึงสำคัญล่ะคือต้องบอกงี้ครับว่าสำหรับผมนะต่อให้ผมใช้โช้คเดิมๆจากโรงงานเลยนะแต่สิ่งที่ผมจะต้องให้ความสำคัญเป็นหลักเลยคือจะเป็นในเรื่องของตัวยางเนี่ยแหละ ยางผมจะแนะนำงี้ครับว่าเราซื้อรถในราคาที่มันค่อนข้างที่จะสูงเนาะราคา1.5 ล้าน 1.9 ล้านครับพี่ๆตัวยางครับผมราคาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับผมแต่ว่าการลงทุนกับยางนะถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับเพราะว่ามันหมายถึงชีวิตเราในอนาคตเลยนะครับพี่ๆเปรียบเสมือนรองเท้าแล้วกันนะครับผมเปรียบเสมือนรองเท้าแล้วกันเนาะสมมุติว่าเวลาที่เราจะไปวิ่งมาราธอน สมมติว่าถ้าเราจะไม่วิ่งมาราธอนแต่ว่าเราใส่รองเท้าแตะแบบนี้ มันเหมาะสมไหมพี่มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับถึงแม้ว่ามันอาจจะมีบ้างในเทศกาล <laughs> ก็ตามเถอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาใส่แบบพวก Nike หรือ Adidas ที่เขา support เรื่องของข้อเท้า support เรื่องของเท้าของเราเนี่ยเหมาะกับการวิ่งอย่างเงี้ยผมก็มองว่าตรงนี้มันจะเหมาะสมกว่าและคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับผมตัวยางของเราก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะพี่ๆแต่วันนี้ผมไม่ได้มาขายยางนะแต่จะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดผมมีงบส่วนต่างเนี่ยประมาณ 2-3 แสนบาทเนี่ยผมจะลงทุนกับอะไรบ้างกับรถ1คันนะครับ แต่ถ้าเกิดโจทย์ของลูกค้าท่านใดที่มองว่าเฮ้ย ฉันงบประมาณไม่จำกัดฉันอยากได้ประสิทธิภาพจัดเต็มเครื่องยนต์แรงๆนะฟังก์ชันจัดเต็มนะครับแล้วก็มีงบประมาณในการแต่งด้วยผมก็จะแนะนำเป็นคันนี้ครับตัวไทเทเนียมขับ4นั่นเองนะพี่เพราะว่าแน่นอนแหละว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันย่อมดีกว่าตัวรองท็อปหรือตัวเริ่มต้นอยู่แล้วนะในส่วนของตัวยางหรือว่าในส่วนของตัวพวกโช้คระบบช่วงล่างต่างๆเนี่ยพี่ๆก็สามารถเลือกได้ตามงบประมาณที่ต้องการได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะ ทั้งสองรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าตารูปลักษณ์ตัวถังต่างๆเนี่ยเทียบเท่ากันหมดเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะพามาดูทางด้านหลังกันต่อว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปให้เห็นชัดๆเลยนะครับนี่ เนี่ยอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดผมปิดโลโก้นี้ไป ฟับ รู้ป่ะว่าคือคันไหน <laughs> เนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าคันไหนคือตัวรองท็อปหรือตัวท็อปกันแน่นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าด้วยความที่ Ford อ่ะมันแบ่งแยกในเรื่องของตัว segment ไม่ค่อยออกนะครับผมก็จะ ให้เลือก ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวเกียร์เป็นหลักแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดเรา ไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราจะต้องได้รถที่มัน High Performance มากๆนะครับผมเราอยากจะได้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ เราสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้ สามารถใช้งานชีวิตประจำวันได้ ตัว Sport Package B ก็จะเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่ระบบที่มัน High Performance นะครับผมอยากจะได้แบบจัดเต็มนะครับผมเบาะแถวที่ 3 พับไฟฟ้าได้มีซันรูฟนะ เอาไว้เปิดไปกลางเขาเที่ยวทะเลกับลูกๆนะครับ ตัวไทเทเนียมขับ 4 ก็จะเหมาะสมนั่นเองนะครับ ในเรื่องของตัวชุดอุปกรณ์ตกแต่งก็เป็นปัจเจกบุคคลละกันอยู่ที่งบประมาณของลูกค้า บางชิ้นเราจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าได้ บางชิ้นลูกค้าต้องซื้อเพิ่มเองตามความเหมาะสมนั่นเองนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยได้มีการ wrap สติกเกอร์เห็นไหมอ่ะคันนี้ได้มีการ wrap สติกเกอร์เป็นสีแดง Soul Red เนี่ยถามว่าเอาจริงๆเถอะงาน wrap สติกเกอร์ของเราเนี่ยคือมันก็มีหลากหลายเกรดเนาะและในเรื่องของตัว wrap สติกเกอร์ของเราเนี่ยมันจำเป็นขนาดนั้นไหม คือต้องบอกว่าความจำเป็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมบางคนอย่างลูกค้าท่านนี้ wrap สติกเกอร์ไป 1 ละเป็นแฟชั่นเพื่อความสวยงามนะครับ 2 เพื่อปกป้องในส่วนของตัวสีรถของเขานะครับไม่ให้กระทบกับสีเดิมของตัวรถนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่าราคาก็อยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ ถ้าเป็นอย่างคันนี้เกรด PET ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นบาทขึ้นไปอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบเกรดสูงๆ พวก TPU พวกอะไรเงี้ยโอ้มีเกือบแสนอย่างแน่นอนนะพี่ๆนะอ่ะคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นสีดำนะครับคันนี้จริงๆเป็นสีดำนะนี่สังเกตด้านบนได้นะครับจะเป็นสีดำนะแล้วก็ตัวไทเทเนียมของเราโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระจังหน้าพวกหูกระจกต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นสีเงินมาจากโรงงานนะเพราะว่าไทเทเนียมเนี่ยภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยมันจะต้องดูหรูหราต้องดูพรีเมียม แต่วันนี้ลูกค้าท่านนี้นะครับเขาจับ เปลี่ยนลุคใหม่เลยครับให้มันดูสปอร์ตให้มันดูโฉบเฉี่ยวเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็พามาพูดคุยประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสรุปเลยนะครับผมหากลูกค้าท่านใดที่มีงบจำกัดหรือมีงบพอประมาณ หรือว่าไหวที่จะสามารถซื้อรถ SUV รถ PPV ในราคา 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับผมก็แนะนำว่าตัวสปอร์ตเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามีงบประมาณไม่จำกัดนะหรือพูดง่ายว่าสุลต่านนั่นเองนะครับผมตัวไทเทเนียมขับ 4 ตัว Wildtrak ขับ 4 ตัวแพลทินัมเครื่องยนต์ V6 ตอบโจทย์ท่านอย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าเกิดมีงบเหลือๆหน่อยนะครับผมอยากจะเสริมประสิทธิภาพให้มันดีมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นแบบลงทุนกับเบรกลงทุนกับล้อแม็กที่มันดีมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นแบบล้อฟอร์ดที่มันมีประสิทธิภาพน้ำหนักเบานะครับผมหรือว่าตัวเบรกที่ขยายเพิ่มขึ้นจาก 4 pot เป็น 6 pot เป็นเบรก custom แบบนี้ครับผมก็สามารถทำได้นะครับผมอยู่ที่งบประมาณของลูกค้าแต่ละท่านนะครับผมวันนี้ผมก็พามาแนะนำประมาณนี้ละกันนะครับผมเอาเป็นว่าหากลูกค้าท่านใดที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วชื่นชอบนะครับ ก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับผมฝากเบอร์โทรไปด้วยนะครับ ผมบอมนะครับผม 0815241945 นะครับ หรือถ้าเกิดไม่สะดวกโทรก็สามารถ แอด ID Line ที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ สแกนนะครับผมเพิ่มเพื่อนมาพูดคุยเรื่องรายละเอียดโปรโมชั่นกันได้นะครับผมเอาเป็นว่าขอฝากคลิปนี้ไว้ ด้วยละกันนะครับผมเอาเป็นว่าผมจะทำคลิปให้กับพี่ๆได้ดูหลากหลายรูปแบบนะเผื่อจะมีบางคลิปที่อาจจะเป็นไขข้อสงสัยของพี่ๆหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าขอฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ